กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมโคนัน กันอีกแล้วนะครับผมต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาทำการสร้างบ้านนะครับผม ซึ่งผมได้ทำ foundation นะครับหรือว่าพื้นบ้านมา 7 อันแล้วเนาะแต่ผมว่าไม่น่าพอหรอก เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ต้นนี้ก่อน อันนี้มันเก็บไม่ได้อะ เก็บได้ปะเก็บไม่ได้ เราต้องวางพื้นที่ที่ไม่สูงที่สุดครับ พื้นนี้ไป นี่ครับน่าจะประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปสร้างบ้านของเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่า อันที่ผมวางไว้ตรงนี้ก็คือแบบว่า เวลาวางเรียงกันมันจะได้โอเคนะเฮ้ยมันเบี้ยวเปล่า เบี้ยวนิดหน่อยนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มต่อนะครับผม เพราะว่าใช้เวลาน่าจะแบบโอ้โหนานพอสมควรนะกว่าจะสร้างบ้านเสร็จ คือถ้าเราอยากแบบว่า สร้างเร็วๆเราต้องแบบว่ามีตัวถือของให้เราครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกทาสหรือว่าพวกสัตว์ ก็เอามาถือให้เราได้นะเพราะว่ามันมีช่องเก็บของในตัวนะผมแต่ตอนนี้เรายังไม่มีไง คือเราฟาร์มแป๊บเดียวน้ำหนักเราก็จะเต็มแล้วอะ ตัดไม้ไป ตรงแถวนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับผมถ้าเราไม่ขึ้นไปสูงๆอ่ะแถวนี้ปลอดภัยเนาะเพราะว่า มันมีเตี่ยนนกนะครับผมแถวเนี้ย นกปากแหลมๆมาซึ่งนกปากแหลมนี่อ่อนมากครับผม ตัดไม้ไปเลยครับ โหดูเกาะบ้านเราดีอย่างเท่ เนี่ยดูเลยตัดแป๊บเดียวต้นไม้ก็ไม่ได้ต้นไม้ดีน้ำหนักเราก็จะเต็มแล้ว แต่ตรงนี้ดีนะเพราะว่าหินกับไม้ค่อนข้าง เยอะนะครับผมโดยเฉพาะหินเนาะมันเป็นภูเขานะครับผมหินก็เยอะกว่าหินเยอะ เอ้ยอันนั้นเป็น เรียกว่าอะไรหมาป่าปะหมาป่าน้ำแข็งหมาป่าหิมะอะไรอย่างงี้ปะ มันเป็นวูฟอะครับหมาป่า ผมว่าเราไม่น่าสู้มันไหวนะ ผมว่าเราไม่น่าสู้มันไหวนะ เดี๋ยวซ่อมขวานก่อนขวานพังอีก โอเค โอ้โหแป๊บเดียวตัดแป๊บเดียวเต็ม โอเคเดี๋ยวเราไปวางก่อน เชดทำเลบ้านเราโคตรสวยตรงเนี้ย มีฝูงนกบินอยู่ข้างบนได้นกอะไรอะนกอีแร้งเหรอ เชดดูดิ คือถ้ามีพวกแบบว่า NPC มาบุกบ้านเราเนี่ยคือมันบุกไม่ได้แน่นอนครับถ้าบ้านเราอยู่อย่างนี้เนาะ คือเกมนี้มันจะมี NPC มาบุกบ้านด้วยนะครับเพราะเนี่ยตรงเนี้ยสังเกตหลอดตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ย คือมันจะขึ้นจากตรงนี้ครับเนี่ยขึ้นปึ๊บขึ้นขึ้นพอเต็มอันนี้หลอดแรกถ้าเต็มอันนี้ NPC หรือไม่ก็พวก monster ก็จะมาบุกครับ แล้วถ้ามันมาบุกอ่ะคือตรงนี้ยังไม่โหดมากเนาะแต่ถ้ามันเลยหลอดนี้แล้วยังไม่มาบุกอ่ะมันขึ้นมาเต็มอันเนี้ยอันนี้คือโหดครับน่าจะ โหดมากเผลอๆอาจจะมีพวกบอส3หัวกะโหลกอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ NPC แบบว่าโหดๆอ่ะระดับ4 NPC แบบโอ้โหเทพๆมาเลยอ่ะ เอ้ย อ๋อพอดีเลยนี่หว่าอันนี้ โอเค โอเคเนี่ยบ้านเราจะอยู่ที่เกาะนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสะพาน เฮ้ยสวยงามอยู่นะผมว่า เอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะหมาแล้วโอ้โห ผมว่าเราลงไปหาต้นไม้ตรงนี้ดีกว่า ถ้ามีตัวมาบุกบ้านเรานี่คือมันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนครับทุกคนบ้านเราอยู่สูงครับ คือถ้ามันขึ้นมามันก็ต้องเดินขึ้นตามทางอ่ะ แล้วมันแบบตามทางไปอย่างเงี้ยถ้าเรามีทาสมีพวก สัตว์โหดๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบยังไงอ่ะยากอ่ะที่จะทำลายบ้านเรานะครับผม บ้านอย่างนี้ดีเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีนกอีกนกปากแหลมนี่กระจอก อ่อนมาก โอ้น้ำหนักเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวอัพน้ำหนักเลยแล้วกัน ช่วงแรกๆเนี่ยคือ การอัพ stat ของเราอ่ะ มันค่อนข้างเล่นลำบากครับเพราะว่าเลเวลเราขึ้นช้า เราต้องไปฆ่าพวกเนี้ยพวกสัตว์หรือพวกอะไรมอนอะไรต่างๆอ่ะเวลมันถึงจะขึ้นไวๆหน่อย ฟาร์มอย่างนี้เวลขึ้นช้าครับแต่ว่าเราก็ต้องฟาร์มอ่ะ มันต้องใช้ของครับ แล้วก็น้ำหนักอะสำคัญครับช่วงแรกๆอะเพราะเราไม่มีพวกทาสไม่มีพวกอะไรเอาไว้แบบว่าแบกน้ำหนักให้เราเวลาฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ยเก็บของอะ เราถึงต้องอัพน้ำหนักส่วนอย่างอื่นมันยังไม่ค่อยสำคัญครับช่วงแรกๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปแบบว่ายังไงอะไปผจญภัยที่ไหนครับไม่ได้ลง dungeon ไม่ได้ไปไหนเนาะ พวกเลือดพวกอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่น้ำหนักสำคัญมาก เดี๋ยวเราต้องฆ่านกปากแหลมแล้ว เนี่ยมันมาหาเราแล้วครับ นี่ครับดูดิ เนี่ยชิวๆอ่ะ โคตรกระจอก นกโคตรอ่อน ไอ้ตรงนี้ก็มีถ่านเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อตรงนี้เป็นแหล่งเหล็กกระถ่านได้ปะ เนี่ยเอ้ยดีเลยอะแหล่งเหล็กกระถ่านเราอยู่ฝั่งนี้เอง แต่ถ้าเราต้องขึ้นทางเนี้ยมันต้องปีนขึ้นไปครับเนี่ยถ้าเราจะขึ้นไปทางบ้านเราอะมันต้องปีนขึ้นไปครับ มันเดินขึ้นไม่ได้มันไม่มีทางอะเนี่ย เสียวตกอะ เฮ้ย โอ้โห แม่งตกไหลมาข้างล่างเลย ปีนขึ้นไป โอ้ย เดี๋ยวพัก stamina ก่อน โอเคขึ้นมาได้แล้ว เหมือนจะหิวน้ำแล้วเนี่ย ค่าอาหารกับค่าน้ำนี่ก็สำคัญนะครับ ลดไวผมว่าลดไวอยู่เหมือนกันนะ โอเค เหมือนมันต้องต่อพื้นข้างล่างเพื่อให้พื้นเราวางได้โอ้โห ใช้เวลากี่ปีวะเนี่ยกว่าจะเสร็จ โดดเลยครับโดดไปกินน้ำ บึบ แล้วมันก็มีหมูด้วยนะทุกคน มีหมูอยู่ข้างบ้านเราด้วย นี่อะไรอ่ะ นี่เค เนื้อหมูผมว่ามัน ก็น่าจะแบบว่าใช้ได้อยู่นะ ทำไมของเราแบบว่า โอ้โห ทำไมเลเวลมันขึ้นช้าจังอะ เสียงอะไรอะ โอเค ตัดไม้ต่อครับ สร้างบ้านยาวๆครับ เอ้ย ขึ้นได้ปะเนี่ย ทำไมฝั่งนี้มันไม่มีทางขึ้นวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ตรงนั้นเป็นหมาด้วย หมาป่าน่าจะโหด เหมือนจะมืดแล้วครับทุกคน มืดนี่ก็โคตรมืดเลย มองอะไรไม่เห็นเลย ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ โอ้ เริ่มมืดแล้ว แถวนี้มีตัวอะไรปะเนี่ย โอเค ทิ้งเศษไม้นี้ไปเลยก่อน อันนี้ก็ทิ้งอันนี้ ทิ้งของที่แบบว่าไม่จำเป็นไปนะครับ ผมว่าเราจะได้แบกน้ำหนักได้เยอะๆเนาะ ไปครับ ตัดไม้ต่อ เป็นเขาหัวโล้นอะตัดแบบเนี้ย เฮ้ย เจอหมาแล้วทุกคน เจอตอ ปีนต้นไม้หนีครับทุกคน อาจจะมืดหน่อยนะทุกคน แต่ว่ามันต้องปีนต้นไม้หนีอ่ะ ไม่งั้นเราโดนหมากัดตายครับ หมายังอยู่อยู่เลยอ่ะ หมาไปยัง หมาน่าจะไปแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันได้ยินเสียงอะไรร้องวะเมื่อกี้เนี่ย โอเคได้เยอะอยู่ เดี๋ยวผมว่าเราเอาแค่ฝั่งพื้นบ้านของเราอ่ะให้เสร็จก่อนดีกว่าพื้นแบบว่าไอ้เกาะนู้นอ่ะ เพราะไอ้พื้นข้างในเรายังไม่ต้องทำก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยทำเราเอาบ้านเราให้เสร็จอ่ะแล้วก็สร้างพวกของพวกอะไรเอาไว้ใช้ก่อนครับ ผมว่านะ ถ้าเราทำแบบว่าลากยาวเลยอ่ะมันจะ เจอหมา เฮ้ย แล้วโคตรมืด มืดหน่อยนะครับทุกคน มืดหน่อยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องฆ่ามันอะ โอเค อ๋อกดผิดไปกดดื่มน้ำอีกโอ้ เฮ้ย ทอดพัง แป๊บนึงนะครับทุกคน เวล10แล้วอัพน้ำหนักไว้ คราฟอะไรได้บ้างอ่ะ คราฟได้หลายอย่างแล้วนะ ทอดมายังทอดมาแล้ว เดี๋ยวนะผมต้องขอดูการทำเลวางบล็อกบ้านหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็วางได้ แต่ตรงนี้วางไม่ได้แล้ว คือผมอยากให้บ้านผมมันแบบว่าพอดีอ่ะพอดีทรงอ่ะ ตรงนี้เหรอ แต่ฝั่งนี้วางได้อีกเยอะเลยเนี่ย ตรงนี้ก็วางได้แค่นั้น เอายังไงดี อันนี้ก็วางได้ยาวเลยเนี่ย โอ้ อันนี้ก็วางได้อีก แต่ตรงนี้วางไม่ได้ เอ้ย ตรงนี้วางได้อยู่ แต่มันก็จะลอยฟ้า ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วไหม ผมว่าแค่นี้ก็ใหญ่แล้วแหละ จริงๆ แค่นี้แหละ แล้วเราก็สร้างขึ้นไปอีกเป็น2ชั้นอย่างเงี้ย ก็ใหญ่อยู่นะ ขาด เอ้ย คราฟได้อีกนี่ คราฟได้อีก2อัน เฮ้ย หรือว่าจะเอาอีกวะทุกคน เพราะว่า ถ้าเราอยากทำสวยๆอ่ะ ตรงนี้เป็นสะพานใช่ปะ แสดงว่าตรงนี้เราอ่ะ ก็ต้องเป็นแบบว่าประตูใหญ่ไหมทุกคนจะได้สวย จะดีปะ ไม่น่า น่าจะลำบากว่า หมาป่ามันมาเอาอ่ะทุกคน บวกเลยแล้วกัน ไหวปะ เอ้ย โห แม่งตีแทบไปเข้าเลยอ่ะ เอ้ย ได้อยู่นะทุกคน มันตีเราไม่ได้ครับทุกคน เพราะว่าเราตีมันแล้วมันกระตุกครับ โห แต่แม่งกว่าจะตาย ถ้าไม่มีเลือดออกนี่ตี โอ้โห โคตรนานเลยอะ ตาย เรียบร้อย ตัวได้อยู่ทุกคน แต่ถ้าโดนลมนี่ไม่น่าไหว ตัดไม้ต่อ เฮ้ย มาดิ ไอหมาป่า ทำไมหมาป่าไม่ตีอ่ะ ยืนนิ่งนะเนี่ย เอ้ย เอ้ย อาวุธพังอีก เรียบร้อย ตาย เอางี้ดีกว่าทุกคนผมว่า ผมไม่อยากให้แบบว่ามันเสียเวลาคลิปนะผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แบบว่าบ้านเรา ทรงแบบว่าได้แล้วเนาะคือไม่น่าจะเสร็จหรอกแต่ว่าทรงก็โอเคอยู่แหละโอเคครับผมเดี๋ยว ตัดกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้บ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นยังไง อย่างเท่ทุกคน ผมก็ได้ไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับผมส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมว่าผมก็จะต่อพื้นไปนั่นแหละยาวไปถึงนู่นเลยนะครับทุกคนเหมือนกับว่ายังไงอะ ผมจะทำให้มันเป็นปราสาทเลยไหมทุกคนแบบเนี่ยยาวเลยอะแล้วก็มีกำแพงกั้นอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเท่ว่ะทุกคนตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้ผมว่ามันไม่สวยอะทุกคนเนี่ยเห็นปะมันพื้นมันอันนี้ลงมาแต่มันจะได้สมดุลกับนี้ไงทุกคนคือมันเป็นเหลี่ยมเท่ากันนะ เชดนี่ประตูใหญ่เลยนะครับทุกคนบ้านเรา โอเคเราเข้าไปดูบ้านเรานะครับ ก็ข้างในก็จะมีแค่ อันนี้เป็น ที่ทำอาหารแล้วก็ที่เผาเหล็ก แล้วก็เป็นอันนี้ครับโต๊ะคราฟเหล็กแล้วก็อันนี้เป็นเตาหลอม ส่วนชั้น2นะก็จะ ไม่มีอะไรครับชั้น2ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ลงไปได้นะครับผมเนี่ย จะได้ลงง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็มันปิดไม่ได้ครับทุกคนหลังคาติดไม่ได้มันติดประตูครับ ส่วนหลังคาข้างบนเรานี่ครับโอ้โห สวยงามขาดหลุดลุ่ยเหมือนกับบ้านโจรสลัดนะครับทุกคน เป็นบ้านโจรสลัดอย่างเท่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมว่าเอาไว้แค่นี้กันดีกว่านะครับทุกคน บ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ยังมีแค่นี้อยู่เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาฟาร์มต่อนะครับทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันดีกว่านะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย